สำหรับผมเนี่ยนะผมรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาผิดหวังอันหนึ่งก็คือว่ากรณีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์วันนี้โอ้โหแถลงชี้แจงนู่นนี่นั่นฉะฉานมากเลยเรื่องของการดูแลราคาสินค้าบังคับใช้กฎหมายพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเนี่ยนะ ก็น่าสังเกตว่าไม่มีใครซักค้านต่อเนื่องไปนะว่าเฮ้ยไอ้ที่คุณอ้างเป็นตุเป็นตะเนี่ยว่าคุณดูแลราคาสินค้าได้ดีเนี่ย56รายการที่ขึ้นบัญชีราคาควบคุมเนี่ยคุณดูแลดีแค่ไหนราคาน้ำมันอย่างเงี้ยมันอยู่ในราคาสินค้าควบคุมอ่ะขึ้นได้ขึ้นดีอ่ะน้ำมันเกือบทุกชนิดอ่ะ ไม่มีใครถามคุณจุรินทร์เลยนะ
อืม
สองก็คือราคา เคมีเกษตรเนี่ยพวก วัสดุการเกษตรปุ๋ยเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยอยู่ในบัญชีสินค้าควบคุม56รายการไม่มีใครถามคุณจุรินทร์พี่น้องเกษตรกรก็โอดครวญใช่ไหมบอกว่าโอ้โหต้นทุนไอ้พวกวัสดุการเกษตรมันขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยไม่มีใครถามทั้งที่มันอยู่ในราคาสินค้าควบคุม
มัวแต่หรือเปล่า มัวแต่หัวเราะกันเลยไม่รู้ว่าเขาตอบอะไรใช่หรือเปล่าเลยเวลาค้นข้อมูลหรือเปล่านี่ผมเสี่ยงนะ
ก็นี่ไง
<laughs> ผม
นะครับแล้วก็ สิ่งที่น่าเสียใจมากที่สุดก็คือว่าคุณจุรินทร์เนี่ยพูดแบบว่าโอ้โหน่ายินดีอย่างมากที่ราคาปาล์มเนี่ยมันแพงเป็นประวัติการณ์พี่น้องชาวสวนปาล์มไม่เคยเห็นราคาปาล์มเนี่ยกิโลละ10 บาท12 บาท แล้วก็ราคาน้ำมันปาล์มที่บรรจุขวดที่คนทั่วๆไปซื้อไปบริโภคซื้อไปปรุงอาหารเนี่ย62 บาทคุณจุรินทร์บอกว่า นี่คือผลงานของกระทรวงพาณิชย์ที่ดูแลราคา
ไม่ใช่
ไม่ให้มันสูงไปกว่านี้เพราะว่าถ้าราคาปาล์มกระทรวงพาณิชย์ไม่ดูแลนะราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวดเนี่ยมันจะขึ้นทะลุ70 บาทไปแล้วคุณสุปอนพี่ทวี
ไม่ ที่ราคาน้ำมันที่ราคาปาล์มมันแพงขึ้นแพงจนชาวสวนตกใจแล้วก็ราคาน้ำมันปาล์มเนี่ย
ไง <laughs>
ใช่ไหม
เออ
มันขึ้นเนี่ยเพราะมันมีคนการเมืองของบางพรรคไม่ได้นำปาล์มเข้าเสรีไม่ได้นำปาล์มต่างประเทศไม่ได้เอาน้ำมันปาล์มเข้ามาจากต่างประเทศ
เออ เออ เออ
ไปย้อนดูดิ
ก็นี่ไงทำ นี่มันเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านที่แบบว่าไม่หาข้อมูลเชิงลึกที่หักล้างเอากันให้เห็นกันในสภาเลยให้จอดกันในสภาเลยไม่ใช่แบบตีกินกันแบบนี้ไงเออ
ไปดูราคาน้ำมันปาล์มดิที่มันมีปัญหาทุกครั้งเนี่ยพอชาวสวนแต่ก่อนนี้พอชาวสวนปาล์มนะพอจะได้ราคาสักนะมีการเปิดนำขอ
ครับ เออ
นำน้ำมันเข้ามา
ครับ เออ
น้ำมันปาล์มเข้านะครับ
ครับ ใช่อืม
คือปาล์มจากภาคใต้นี่แหละปาล์มจากประเทศเพื่อนบ้านที่ภาคใต้เนี่ยเข้ามา
อืม
จนชาวสวนต้องประท้วงกันก็มี
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วปีนี้มันไม่มีการนำเข้าไง
ครับเออ
ผมขอเสริมเรื่องน้ำมันปาล์มนิดนึงครับ
เนี่ย
ครับ
ครับพี่ทวี
คือผมคิดว่าหนึ่งแหละคุณจุรินทร์เนี่ย พยายามทำสินค้าเกษตรอยู่สองตัวคือปาล์มกับยางพารา
ใช่
ซึ่งมันเป็นสินค้าฐานเสียง
ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยต้องดูสินค้าเกษตรเนี่ยทั้งประเทศ
ครับ
ทำไมคุณจุรินทร์ไม่พูดถึงราคามันสำปะหลัง
ครับ
นะราคาข้าวโพด
อืม
นะฮะไม่ต้องพูดถึงอ้อยนะเพราะอ้อยในอุตสาหกรรมเขาดูแล
ครับ
แล้ว ถ้าพูดถึงปาล์มน้ำมันเนี่ย
อืม
ทุกวันนี้ไอ้ปาล์มน้ำมันที่ใช้ผสมแก๊สโซฮอล์ต่างๆเนี่ย
อืม
มันลิตรละ 50นะลิตรละ50 บาทนะ
มันจำเป็นไหมอ่ะ เออ ใช่
แต่สัดส่วนของน้ำมันปาล์มที่ชาวเกษตรกรได้เนี่ยอาจจะสูงสุดทั้งชีวิตที่ผ่านมาก็จริงอยู่
ครับ
แต่ก็ได้อย่างไม่ควรจะเป็นคือไม่ได้ไม่คุ้มกับที่เขา
อืม ครับเออ
ควรจะได้
เออฮะ ครับ
นี่ตรงนี้ทำไมไม่มีใครซักนะไม่มีตัวเลขนะว่า
เออ นี่ไง
50 บาทเนี่ยนะ50 บาทถึงชาวบ้านเนี่ยกี่บาท
ครับใช่ใช่
คือมันเหมือนกับ GDP ไงเอาไอ้ตัวเลขติดลบมาพอมันบวกมันหน่อยมันก็เลยดีใจไง
เออเออ ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อก่อนปีที่แล้วเนี่ยติดลบ6อย่างเงี้ย
ครับ เออ
พอปีนี้1 อย่างเงี้ย
อืม
นะฮะโอ้ดีใจใหญ่เพราะฐานมันต่ำไง
อืม ครับ
ราคาปาล์มที่ผ่านมามันตกกันแบบเรน่าเนี่ยนะฮะ
เออ ใช่
พอราคาสูงขึ้นหน่อยแต่จริงๆแล้วเขาควรจะได้มากกว่าตรงนี้ไม่รู้กี่เท่าเพราะว่าน้ำมันที่เอามาไอ้ที่ปาล์มเนี่ยผสมกับ
เออ ครับ
ไอ้แก๊สโซฮอล์เนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะ
กับดีเซลนะฮะ
กับดีเซลเนี่ยนะฮะ
ครับ เออ
ซึ่งมันสูง นะ
ครับ
มีข้อมูลตัวนี้ด้วยนะพี่ทวีคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ผมเคยสัมภาษณ์พี่น้องชาวสวนปาล์มเพราะแต่ก่อนผมทำรายการ ข่าว
เออ
แล้วมันจะมี อยู่
อืม
ช่วงท้ายของรายการ20 นาที
ครับ
ผมต้องพูดถึงเรื่องราคาสินค้าเกษตร
อ่า เออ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 
ผมก็เลยไปถามเขาว่า
ครับ
เอาแล้วมาครวญอะไรในเมื่อแต่ก่อนเนี้ยราคาปาล์มเขาติดป้ายราคาปาล์ม
อืม
หน้าเขาเรียกหน้าโรง
หน้าโรงงานสกัดอ่าฮะ
เขาเรียกโรงหีบปาล์มนะฮะ5 บาท
ครับครับ
แต่ก่อนถือว่าสูงนะ
เออใช่ใช่
5 บาทถือว่าสูงมาก
ใช่ใช่
ผมก็บอกว่าพี่มันติดไปนะมันราคาที่5 บาทเหมือนข้าว
เออ ครับ
ถ้าไปถึงความชื้นสมมติว่าข้าวนะความชื้นไปมันก็ลดลงมาอีกใช่ไหมพี่เขาบอกไอ้อย่างปาล์มเนี่ยไปที่มันก็อ้างนู่นอ้างนี่ซื้อทั้งเขาจะมีปาล์มเขาเรียกอะไรแยกซื้อไอ้เม็ดซื้อทั้งทลายเลยของเขานะ
เออ เออเออเออ อืม ครับครับ
เขาบอกมาราคามันจะลดมาอีกมันไม่ได้ตามราคาที่ติดป้ายไว้ทั้งหมดหรอกเขาบอกอ้าวแล้วเราทำไมไม่ทำให้มันได้ราคาเขาบอกมันทำมันไม่ได้หรอก
อืม อืม ครับ
มันบางทีเราก็ต้องดูไอ้ราคาสูงมันสูงแต่ป้ายด้วยเหมือนพวกติดป้าย
เออ อ่า เออ
แต่จริงแล้วมันมีแทคติกเงื่อนไขของมันเนี่ย
ครับ อืม
แต่ยิ่งปาล์มตอนนี้ลำบากมันไม่เหมือนข้าวตอนนี้ข้าวมีเครื่องวัดความชื้นเนี่ย
ครับ
เจ้าเหล็กแทงกู้ใส่มือแล้วบอกความชื้นไม่ไล่
อืม เออ
พี่จะขายก็ขายไม่ก็ของกลับไปอ่ะ
เออ เออ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาที่พี่จงมีพูดอ่ะ
ใช่ใช่ เออฮะ
คือเรื่องเงินปาล์มเนี่ยผมคิดว่าถ้าฝ่ายค้านทำการบ้านดีๆ
เรื่อง
ครับ
นะหรือรัฐมนตรีมีข้อมูลเนี่ยผมคิดว่า มันต้องตั้งคำถามเลยว่า
อืม
ไอ้ราคาที่เอามาซื้อมาผสมกับน้ำมันดีเซล
อืม
หรือน้ำมันไบโออะไรต่างพวกนี้นะฮะ
ครับ
ราคาขนาดนี้ชาวบ้านได้ไม่เต็มที่เนี่ยมันเกิดปัญหาอะไร
อืม อืม
ขุดไปแล้วเนี่ยเชื่อไหมครับว่า นะจากชาวไร่มาลงสกัดจากชาวสวนมาลงสกัดเนี่ย ไม่ได้เข้าปตท.ตรงนะ
อืม ครับใช่
ไม่ได้เข้า โรงกลั่นตรงนะมันมีโบรกเกอร์
ใช่
มันมีผู้มีอิทธิพล
อ่า ครับ
นะตั้งบริษัทมาขายให้
อืม
ตรง
เออ
รับ
นี้นะ
ให้
อ๋อที่เห็นหนังสือพิมพ์บางฉบับบอกว่าอ๋อมันมีไอ้โม่งที่กินกินส่วนต่างอ้วนเลยตอนนี้ไอ้โม่งอ่ะไอ้โม่งกินส่วนต่างจากราคาปาล์มเนี่ย
ครับ ซึ่งเรื่องอย่างนี้มีมานานแล้วนะผมคิดว่าเนี่ยใครอยากจะทราบไปถามพวกผู้ประกอบการที่ทำพวกเอทานอลจะรู้ดี
ครับ
นะพอทำแล้วที่ขาดทุนกันเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ เออ
นี่แหละไปขายไม่ได้
ไปดูนักการเมืองคนไหนอากรนะคุณศักดิ์ชัยพี่ทวี
นะขาย
ที่
ครับ
ไม่ได้เพราะว่า
ต้องการ
เขามีเจ้าผูกขาด
เอาพวกโคออปอะเหรอ
เขามีโบรกเกอร์ที่ผูกขาดนะฮะผมคิด
เปล่าผมไม่รู้
ครับ
ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยคือเป็นส่วนต่างที่ชาวบ้านก็ไม่ได้แต่ผู้บริโภคเสียหาย
เออ ใช่ใช่ใช่
ไปอยู่กับ ไอ้โม่งตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ
อะไรต่างๆนี้นะนี่คือปัญหาแต่
อืม
คือน้ำมัน
ครับ
ว่าถ้าหากฝ่ายค้านถ้าทำงานนะฮะ
อืม อืม
คุณนึกถึงกลุ่ม16สมัยก่อนไหมที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ครับใช่ใช่ใช่
นั่นเราเป็นฝ่ายค้านที่ทำข้อมูลได้ดีที่สุด
เออ อืมอ่าฮะ
นะผมอยากเห็นนักการเมืองเนี่ยรุ่นใหม่ๆไปตามไปเจาะไป
ใช่ใช่
ทำเหมือนกับข่าวไอ้ข่าวเจาะทั้งหลายอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
ครับ
ทำไมกระบวนการมันอยู่ตรงไหน
เออ อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
สื่อก็แค่ลงข่าวอ่ะมันไม่มี power ที่ไปกดดันรัฐบาลได้แต่ฝ่ายค้านนะฮะ
อืมอืม
ก็เห็นไหมว่ากลุ่ม 16สามารถทำจนกระทั่งสปก
ครับใช่
4-01 มีปัญหาได้
คือ
ใช่จนกระทั่งยุบ
นะผมคิดว่า
เสริมพี่ทวีนี่
สภา
ครับ
เสริมพี่ทวีเป็นคนที่ไม่ได้นั่นก็จะมองว่าโอ้ยมันดราม่าแต่จริงแล้วเขาเอาฐานข้อมูลนำนะแล้วดราม่าขยายตอกย้ำข้อมูลของเขาไอ้เรื่องจับกระทงไปปล่อยจับนู่นไป
เออ อืมใช่ ใช่ ครับ
ไอ้นี่เนี่ยมันเป็นดราม่าที่เอาไปเขาเรียกว่าไปขยายฐานข้อมูลแต่ฐานข้อมูลเขาแน่น
อืม อืม
นะ
ครับ